กันเมื่อวาน ประเด็นที่ CSI LA หลังๆนี่มาแรงนะ ได้โพสต์ภาพหญิงสาวชาวจีนคนหนึ่งแต่งกาย แล้วก็มีชายแต่งกายคล้ายสารวัตรทหาร หลายคนเดินห้อมล้อม ดูแลแบบ VIP เนี่ยน้องไบร์ท นี่เอาดูตอนเดินมาสิ ตอนเดินมาก่อน ผมมีความแปลกนิดนึงทำไมต้องปิดหน้าขนาดนั้น
ปกติสหด้วยเครื่องแบบก็จะไม่ได้ปิดอย่างนั้นนะคะ
ใช่ อ้าว ดูกัน ตอนเดินมาสิ นี่ไง เหมือนคนในเกมไหม คนแสดงความเห็นกันเยอะ แล้วก็ในงานนี้เนี่ยมันมีรูปหนึ่งที่ถ่ายเห็นป้ายในงานเป็นภาษาจีนแปลเป็นไทยว่าต้อนรับ ชื่ออะไรเนี่ย ควรหูกรุ๊ปสู่ประเทศไทย เพื่อเข้าพบอดีตนายกรัฐมนตรี ทำให้เกิดคำถามว่าอดีตนายกเนี่ยคือใคร ป้ายตะกี้ก่อน นี่
เนี่ยค่ะ
แล้วเพจก็ยังโพสต์การจัดงานฉลองความสำเร็จทางธุรกิจยิ่งใหญ่อลังการที่กรุงเทพ มีประชาชนจำนวนมากไปรอต้อนรับหญิงสาวชาวจีนถึงสนามบิน
ลักษณะก็คือเหมือนกับตั้งแถวตอนต้อนรับโบกธงโบกมือนะคะ
แล้วก็ยังมีการจัดงานฉลองในสถานที่แห่งหนึ่งอย่างยิ่งใหญ่ ในคลิปจะเห็นว่าหญิงชาวจีนคนนี้คล้าย CEO และมีสหเป็นบอดี้การ์ดคุ้มกัน มีลูกขายที่มาร่วมประชุมจำนวนมากงานแบบนี้มันคุ้นมากเลยน้อง ลักษณะมันละไม้คล้ายขายตรง ละไม้คล้ายนะ เนื้อความบรรยายในคลิปแปลไทยโดยเพจเรื่องของทรัพย์จีน ระบุว่า เมื่อ 24 ธันวาคม บริษัทเฉียนโฮกรุ๊ป จัดงานฉลองความสำเร็จที่กรุงเทพประเทศไทยครบ 2 ปี 8 เดือน เปิดพบ 1,000 สาขา เปิดแผนกลยุทธ์ใหม่ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์วงการความงาม เป็นการรวมตัวของร้านค้าตัวจริงมาจัดงานใหญ่ที่ต่างประเทศ แล้วก็ยังเห็น CEO สาวซึ่งถูกระบุชื่อว่า
ยู่ฝูหลง
เธอเป็นประธานบริษัท
บริษัทที่ชื่อ
เฉียนโฮกรุ๊ป
เฉวียนโฮกรุ๊ป
ขึ้นเวทีประกาศว่ายังไงเหรอ
เฉวียนโฮกรุ๊ปเวอร์ชัน 2.0 ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วและจะนำทีมงานสู่อนาคตที่ดีที่สุดแห่งวงการความงามค่ะ
ในคลิปยังระบุว่ามีอดีตนายกของไทยมาร่วมงาน และยังขึ้นกล่าวสุนทรพจน์มอบรางวัลแบรนด์มิตรภาพไทยจีน ให้กับเฉวียนโฮกรุ๊ป แต่ปรากฏว่าบุคคลที่ถูกระบุเป็นอดีตนายก เป็นคุณกรณ์ ทัพรังสี
ซึ่งท่านเป็นอดีตรองค่ะรองนายก
ท่านเป็นอดีตรองนายก ไม่ใช่อดีตนายก
แต่ท่านก็มีภาพคือขึ้นเวทีแล้วก็มอบรางวัลให้ CEO สาวคนนี้
ในงานฉลองความสำเร็จนี้ยังมีการเชิญนักร้องสาวชาวจีน รวมถึงเน็ตไอดอลตัวแทนจากแอปพลิเคชันของจีน มาร่วมงาน คลิปนี้เป็นที่ฮือฮาท่านผู้ชม ข้อสังเกตที่ CSILA เขาตั้งข้อสังเกตเราไม่ต้องอ่านต่อก็แล้วกัน เอาเป็นว่าเป็นกรณีลักษณะเดียวกันกับ ไม่เอ่ยดีกว่า คำถามก็คือใครให้ใช้สถานที่เจ้าหน้าที่ไทยคนไหนเปิดทาง มีผลประโยชน์อะไรแอบแฝง แล้วก็ยังมีคลิปที่คุณกรณ์ ทัพรังสีอดีตรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยตั้งโต๊ะแถลงร่วมกับซีอีโอสาว
นั่งโต๊ะ
มีธงชาติไทยจีนประดับบนโต๊ะ คล้ายกับหน่วยราชการเลย มีสหยืนคุมรอบห้อง มอบของที่ระลึก ยังไม่นับการ เผยแพร่คลิปคล้ายโปรโมทแบรนด์นะน้องไบรท์
ค่ะเป็นแบรนด์ธุรกิจแล้วก็มีประชาชนจำนวนมากซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นชาวจีนมารวมตัวกันที่ลานโล่งแห่งหนึ่งแล้ว CEO สาวคนนี้ก็มาในชุดสีเขียวนะคะเดินโบกมือทักทายประชาชนที่พื้นลานโล่งมีป้ายไวนิลสีแดงตัวอักษรภาษาจีนสีขาวคาดว่าน่าจะเป็นชื่อของบริษัท แล้วคนที่มารวมตัวกันก็คือตะโกนขึ้นเป็นภาษาจีนอย่างพร้อมเพรียงเนี่ยค่ะ คือเหมือนกับยืนแปลอักษรกันด้วยนะคะ
จัดงานใหญ่เลย ทั้งนี้มีการอ้างอิงว่าประธานสาวของจีนระบุใครจะไปเชื่อว่า
ฉันจะได้เห็นสินค้าจากจีนกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นขนาดนี้ในประเทศไทยจนคนทั่วทั้งกรุงเทพต่างก็ต้องลุกฮือกันหมด
ร้องลูกคือไหมตอนนั้นเคยได้ยินไหม
ไม่เคยค่ะ
เอายังไงต่อ
แม้แต่อดีตนายกคือน่าจะหมายถึงคุณกรณ์แต่ว่าเรียกผิดเป็นอดีตรองนายกก็ยังมาเข้าร่วมงานในครั้งนี้ด้วยในงานมีรถบัสมากกว่า100
แต่ไม่ใช่
คันที่คอยนำส่งผู้คนเข้าสู่งานที่ยิ่งใหญ่สุดลูกหูลูกตาแห่งนี้มีรถตำรวจนำเปิดทางและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เฝ้าคุมสถานการณ์ด้วยตัวเองอีกด้วย
อันนี้เวอร์ไป
พร้อมกับให้คำมั่นสัญญาว่าจะดูแลความปลอดภัยให้กับทุกคนสิ่งที่ได้จากวันนี้คือความภาคภูมิใจที่ประเทศและบริษัทมอบให้สินค้าจีนไม่เพียงแต่จะบูมในประเทศไทยเท่านั้นแต่ตอนนี้เริ่มจะขยายเข้าสู่ตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วด้วย
ยิ่งดิฉัน
เดินทางออกไปต่างประเทศยิ่งทำให้รู้สึกรักชาติตัวเองยิ่งขึ้นตลอด10 ปีที่ผ่านมาดิฉันได้เดินทางไปหลากหลายประเทศกับบริษัทแห่งนี้และความรู้สึกที่มีให้ต่อบริษัทนี้ก็ยิ่งลงลึกขึ้นเรื่อยๆ
อ่ะไล่ไปทีละข้อข้อที่หนึ่ง สอหอนี่เป็นยังไงน้องสอหอคลุมหน้าซะด้วยเนี่ย ภาพสอหออ่ะ
เนี่ยค่ะ
กองทัพบกมีแหล่งข่าวแจ้งว่ากำลังตรวจสอบข้อมูลอยู่ ว่ากลุ่มชายที่แต่งตัวเลียนแบบสหอนี่เชื่อว่าเลียนแบบเลยใช่ไหม เป็นสหอหรือสารวัตรทหารจริงหรือไม่ และทำไมถึงต้องไปดำเนินการดังกล่าว ในเวลาต่อมารองโฆษกกองทัพบกน้องไบร์ท
พันเอกฤทธชาสุขสุวานนท์ค่ะท่านบอกว่าตรวจสอบแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของกลุ่มบริษัท ก็คือชื่อบริษัท ที่เราอ่านไปเดี๋ยวอ่านชื่อบริษัทแป๊บหนึ่งนะคะ
ฮะ
บริษัทเฉวียนโฮกรุ๊ปเฉวียนโฮกรุ๊ป
ไม่ใช่ขวัญโฮใช่ไหม เอาใหม่
เฉวียนโฮกรุ๊ป
ยังไง
ซึ่งจัดขึ้นเมื่อ 24 ธันวาคมปี 67 ค่ะณอาคาร 6 ศูนย์แสดงสินค้า Impact เมืองทองธานีที่ปากเกร็ดนนทบุรี
ในขั้นต้น กองทัพบก
ได้ประสานกับกองพันทหารสารวัตรที่ 11 หรือพันสห11 ซึ่งเป็นหน่วยทหารที่ตั้งอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครพบว่าไม่มีคำสั่งให้กำลังพลของหน่วยเข้าปฏิบัติภารกิจในงานนี้แต่อย่างใดอย่างไรก็ตามขณะนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าบุคคลที่แต่งกายคล้ายสารวัตรทหารนั้นใช่กำลังพลของกองทัพบกหรือไม่หรือสังกัดหน่วยงานใดตอนนี้กองทัพบกกำลังอยู่ระหว่างตรวจสอบเพิ่มเติมอย่างละเอียดค่ะ
ถ้าพบว่าเกี่ยวข้องหรือว่าใช่ล่ะ
ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการสอบสวนทางวินัยเนื่องจากถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่นอกเหนือคำสั่งของผู้บังคับบัญชาโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นการฝ่าฝืนระเบียบวินัยของทางราชการอย่างชัดเจน
นี่สหอีกแล้วก่อนหน้านี้เรื่องอะไรล่าสุดน้องไบร์ทจำได้ไหม ก่อนหน้านี้รถสหและมีสหติดตามอ่ะเป็นกองทัพอากาศตอนนั้น
อ๋อ
ที่บอกว่าใช้รถส่วนบุคคลเอาไปดัดแปลงอ่ะ
ท่านที่มาร์คหน้าทองอ่ะ ท่านที่มาร์คหน้าทองอ่ะ
น้องจำชื่อไม่ได้เหรอเขาดังขนาดนั้น ชื่ออะไรนะ
<laughs>
ฮะ อะไรอ่ะ ที่ไปหลอก
ใช่น้องคณะน้องคณะ
น้องดารา ไปหลอกน้องไปหลอกลวงน้องคณะ
จำชื่อน้องคณะได้แต่จำชื่อท่านที่มาร์คหน้าทอง
ชื่ออะไรล่ะ ฮะ
พยางค์เดียวคุณผู้ชมช่วยนึกหน่อยค่ะ
ชื่ออะไร ฮะ อะไรนะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมนึกได้นึกไม่ออกเดี๋ยว
ชื่ออะไร
เสิร์ชเลยค่ะ
อะไร หมูกรอบไหมหมูกรอบเป็นฉายานี่
เป็นฉายา
เพราะมันเป็นคณะหมูกรอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อะไรนะ
มีทีมงานมีใครนึกออกไหมคะ
ฮะ
ข่าวมันเยอะจัดจำไม่ได้อ๋อใช่
ฮอต
hot
เอาพี่ฮอตนั่นเอง พี่ฮอต พี่ฮอตไงที่พี่เชื่ออย่างยิ่งเลยว่าพ่อแม่ไม่ได้ตั้ง น้องคิดว่าพ่อแม่เห็นกำเนิดเกิดมาน้องฮอต ถึงเวลาลูกเราชื่อฮอตเถอะ พี่ไม่เชื่อตั้งเองแง่ๆเลย จำได้ไหม ครั้งนั้นน่ะฮอตไง
ใช่ก็สอหอนี่แหละค่ะ
สหอ แล้วต่อมาก็ทราบว่าฮอตเข้าไปนั่งอยู่กับตอนที่เขาจะบินไปช่วยผู้ประสบภัยอะไรประมาณนั้นน่ะ
แล้วก็มีภาพปรากฏออกมา
ฮอตนี่เห็นไหมท่านผู้ชมช่วยกันจัดรายการแบบนี้ขอบพระคุณมาก เคยเห็นภาพนี้มันเสียคำว่าฮอตหมดเลย มันดูหน้าทองไงก็ไม่รู้ ฮะ เอาแรงบันดาลใจในการมาร์กหน้าของพี่เนี่ยมันหายไปเลยนะ ฮะ อ้าวกลับมาน้อง ตกลงกองทัพจะไปตรวจสอบขณะที่คุณกรณ์ ทัพรังสี อดีตรองนายกรัฐมนตรีท่านอยู่ในฐานะนายกสมาคมมิตรภาพไทยจีน ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวการเมืองของเราเนี่ย
คือท่านบอกท่านไปร่วมงานในฐานะท่านเป็นนายกสมาคมมิตรภาพไทยจีนค่ะซึ่งสมาคมก็มีหน้าที่สนับสนุนกิจกรรมที่เป็นความร่วมมือของประชาชนไทยจีนอยู่แล้วใน4สาขาก็คือธุรกิจเศรษฐกิจวัฒนธรรมการศึกษาแล้วก็การกีฬาที่ผ่านมาท่านก็ได้รับเชิญให้ไปร่วมงานลักษณะนี้มาโดยตลอดประมาณเดือนละครั้งมันจะเป็นกิจกรรมที่นักธุรกิจจีนที่เขาประกอบอาชีพขายตรงในจีนที่ทำยอดได้ถึงเป้า
นั่น ขายตรงเห็นไหม
นักธุรกิจจีนที่ประกอบอาชีพขายตรงในจีนที่ทำยอดได้ถึงเป้าจะได้รับรางวัลก็คือได้มาทัวร์ในประเทศไทยค่ะแล้วท่านบอกท่านก็ได้รับเชิญให้ไปกล่าวต้อนรับนักธุรกิจเหล่านั้นแล้วแต่ละครั้งที่ท่านอยู่ร่วมงานเนี่ยมันไม่เกิน10นาที
คุณกรณ์ ทัพรังสียืนยันว่าไม่ใช่จีนเทานะ
เพราะถ้าเป็นจีนเทาจะไม่กล้ามายุ่งกับสมาคม และถ้าเป็นจีนเทาทางสมาคมสามารถประสานกับทางการจีนเพื่อมาเอาตัวกลับไปได้
อันนี้ข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งสหอที่มาในงานฮะ คุณกรณ์บอกหลายงานที่ผมไปในหลายสิบปีที่ผ่านมา ก็เห็นผู้จัดงานเขาเชิญสหอมายืนประดับให้ดูมีเกียรติมากขึ้นตายแล้ว เชิญสหอมายืนประดับเหรอ เรื่องนี้น่าจะถามสหอฝั่งไทยว่าทำไมจึงรับเชิญไปเดินประดับงานเหล่านี้อุ้ยตายแล้ว ต้องถามหน่วยราชการเหล่านั้นว่าเหมาะสมแค่ไหนในทุกครั้งที่ส่งสหอไปประดับงานเหล่านี้ อาจเจ้าตัวปฏิเสธจะให้ความเห็นว่าเหมาะหรือไม่เพราะผมเป็นเพียงแขก
ผมจะมีกิจกรรมเช่นนี้ที่เชิญนายกสมาคมมิตรภาพไทยจีนไปร่วมเนี่ยเขาก็เชิญคุณผมไปกล่าวต้อนรับรับมอบของที่ระลึกแล้วก็กลับผมอยู่แต่ละงานไม่เคยเกิน10 นาทีเลยครับแต่ละเดือนมามากกว่าเดือนละ1 ครั้ง2 ครั้งนะครับทุกเดือนครับธุรกิจค้าขายอยู่แล้วในจีน
อืมๆ ค่ะ
แนะนำมาเที่ยวหลังจากนักธุรกิจเหล่านั้นขายถึงเป้าครับเขาก็พามาเที่ยวเสร็จแล้ว7 วัน 10 วันก็กลับไปประเทศจีนและไม่ใช่จีนสีเทาพวกทำธุรกิจจีนสีเทาไม่กล้ามาแตะต้องและยุ่งเกี่ยวกับสมาคมมิตรภาพไทยจีนแม้แต่นิดเดียวเพราะที่เกี่ยวข้องกับทางเราเรารายงานให้สมาคมมิตรภาพจีนไทยที่ปักกิ่งทราบไอ้พวกนั้นส่งคนมากระชากคอกลับไปประเทศจีนหมดแน่นอน
อืมอืม
เขาไม่กล้าติดต่อกับทางเราเลยครับเจอหลายงานแล้วมีสหเดินอยู่ด้วยหลายงานแล้วครับฝ่ายจีนมันอยากจะเชิญคนมีเครื่องแบบมาเดินประดับงานให้ดูมันมีศักดิ์ศรีขึ้นเป็นหน่วยราชการของไทยเหล่านั้นต้องถามเหล่านั้นว่าท่านเห็นความเหมาะสมแค่ไหนเวลาทุกครั้งที่ท่านส่งให้บุคคลที่แต่งเครื่องแบบสหไทยไปเข้าเดินประดับงานของจีนเหล่านี้ท่านเห็นความเหมาะสมจึงสมควรไปร่วมงานแค่ไหนคำถามนี้ฝั่งราชการไทยและสหไทยต้องตอบครับมันไม่ใช่เรื่องของผมอ่ะคือผมเป็นแขกไปในงานนี้ผมก็ไปทำตัวแค่เป็นแขกได้รับเชิญไปกล่าวต้อนรับน่าจะเป็นเรื่องที่ระหว่างเขาคุยกันเองและเขาตกลงเห็นด้วยก็เป็นเรื่องของเขา
อืม อืม
ท่านผู้ชม ปิดบังใบหน้าด้วยนะ ดูเป็นสืบราชการลับเลยนะน่าเห็นไหม โอ้โห แล้วคุณกรณ์ใช้คำว่าอะไรนะ เอามาประดับเหรอ
ใช่บอกว่าผู้จัดงานเขาจะเชิญสหมายืนประดับให้ดูมีเกียรติมากขึ้นต้องไปถามสหฝั่งไทยเองว่าทำไมถึงรับเชิญไปเดินประดับงานอย่างนี้
โอ้ย ขณะเดียวกันเรื่องนี้นักข่าวถามรัฐมนตรีกลาโหมและรองนายกภูมิธรรมเวชยชัย ประเด็นชายแต่งตัวคล้ายสหรับอีเวนต์จีน คุณภูมิธรรมบอกทราบข่าวแล้ว ตั้งเกิดได้รู้ว่าเกิดขึ้นตั้งแต่ธันวาปีที่แล้วแต่เป็นข่าวในช่วงนี้ สั่งการไปแล้วให้ตรวจสอบ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสหมีอยู่3หน่วยซึ่งรับงานรายงานว่าการตรวจสอบขั้นต้นไม่ได้มีคำสั่งให้สห ออกไปปฏิบัติภารกิจดังกล่าว เพราะการไปปฏิบัติภารกิจแบบนี้เนี่ยต้องมีคำสั่งออกมา จึงต้องไปดูว่าเขาไปดำเนินการลักษณะส่วนบุคคลหรือไม่กำลังตรวจสอบอยู่ ถ้าไปก็ต้องมีระเบียบกฎหมายซึ่งสั่งการไปค่อนข้างชัดแล้ว แต่ถ้าเป็นการแต่งกายเลียนแบบอันนี้ก็ผิดกฎหมาย คุณกรณ์เอาไม่ใช่คุณภูมิธรรม หลังจากเกิดเรื่องมากเนี่ยท่านผู้ชม เราพูดถึงอย่างที่บอก คือมันเป็นทัศนคติแล้วตอนนี้นะ มุมหนึ่งก็ลือเรื่องเกี่ยวกับยกตัวอย่างเอาเรื่องใหญ่ที่สุด ประเด็นที่อเมริกาเขาตั้งข้อสังเกตว่ามีสินค้าสวมสิทธิ์จากจีน คือเข้ามาแล้วทำในไทยนิดเดียว เพื่อจะส่งออกแต่ติด Made in Thailand ประเด็นเรื่องจีนเทาซึ่งเปิดมาตั้งแต่กรณี ที่คุณชีวิต ไอ้ผับอะไรต่างๆ
จิ้นหลิง
ถูกไหม แล้วมีประเด็นเรื่องคนจีนมาทำธุรกิจ
ฮะ
ลักษณะก็คือเปิดร้านลวงเลยแถวห้วยขวางอย่างเงี้ย เต็มไปหมดเลย
ค่ะ
แย่งอาชีพคนไทยไหม มีประเด็นอะไรอีกนะ ประเด็นมาก่ออาชญากรรมหลังสุดนั้นก็โหดเหี้ยมมากเลยที่พัทยาไง
โอ้ที่มาฆ่าน้องที่เป็นสาวประเภทกระเทย
ตรงเหยียนฟู่ แล้วก็ก่อเหตุนี่ไปจับได้สุวรรณภูมิหน้านี่เละเลย
คือมีรอยขีดข่วนเต็มหน้าเลยเกิดจากการต่อสู้ค่ะ
จำได้ใช่ไหม มันเกิดหลายเหตุการณ์มากๆที่ยังไม่นับอีกเยอะรวมถึงตึกสตง. ไชน่าเรลเวย์ ประเด็นเรื่องเหล็ก พูดก็พูด
ซินเคอร์หยวน
ซิงเคอร์หยวนและคุณเอกนัฏไปขยายผลอีก
ค่ะ
บริษัทที่รับซื้อไอ้ฝุ่นแดงจากซิงเคอร์หยวนอีกไปบริษัทชื่อจีนอีก นี่ แล้วก็มีข้อหาเกี่ยวกับการลักลอบนำเข้ามาอีกเนี่ย ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ยังไม่นับพูดถึงประเด็นปลีกย่อยนะ ทัศนคติ และหลายคนก็เลยตั้งคำถามถึงประเด็นเรื่อง ทบทวนไหมวีซ่าฟรีวีซ่าน้องไบรท์ เมื่อวานนี้คุณภูมิธรรมบอกว่ายังไง นโยบายฟรีวีซ่าท่องเที่ยวทำให้เกิดการก่ออาชญากรรมในประเทศไทยโดยคุณภูมิธรรมบอกว่า
ต้องดูว่ามันเป็นข้อเท็จจริงมากน้อยแค่ไหนค่ะที่นักท่องเที่ยวจีนเข้ามาแล้วมาก่อคดีต่างๆในประเทศไทยอันนั้นว่าไปตามกฎหมายมันไม่ได้มีผลเสียอะไรเพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากความไม่ปลอดภัยในประเทศเราแต่มันเกิดจากคนของเขาเองส่วนที่มีความกังวลว่ามีประเด็นการตัดอวัยวะเอาไปขายเนี่ยปัจจุบันคุณภูมิธรรมยืนยันว่ายังไม่มีเรื่องนี้นะคะ
คุณภูมิธรรมบอกว่าเราก็ได้รับผลกระทบจากกระแสข่าวซึ่งมีทั้งจริงบ้างไม่จริงบ้างแต่ขอให้วัดจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทยที่เป็นนักท่องเที่ยวดีๆ ถือว่าสัดส่วนสูง นักท่องเที่ยวจีนที่น้อยลงก็เป็นพวกทัวร์สวนเหรียญซึ่งไม่ส่งผลเสียอะไร ในธรรมคุณภูมิธรรมบอกนะครับตัวชมว่า คือฟรีวีซ่ามันมีราคาที่ต้องจ่ายเหมือนกัน แต่ให้ชั่งน้ำหนักใช่ไหมบอกในทำนองไหมถูกไหมต้องไป
คือฟรีวีซ่ามันเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่เปิดให้คนมาท่องเที่ยวสร้างเม็ดเงินทางเศรษฐกิจแต่ทุกอย่างมันก็ไม่ได้มีอะไรเป็นบวกอย่างเดียวมันก็มีสิ่งที่ต้องจ่ายไปด้วยคดีต่างๆที่เกิดขึ้นมันเป็นเพียงส่วนเดียวเราก็ดำเนินการตามกฎหมายไปไม่ได้หมายความว่านักท่องเที่ยวพอเขาเข้ามาแล้วเขาจะเป็นอย่างนั้นทั้งหมด
นี่วันก่อนผมยังเห็นอยู่เลย ที่ไปจับ ภาพ ขนม ถ้าจำไม่ผิดของ United Food ของปลอมเลยน้อง
ทำปลอม
ทำปลอมเลยไปจับที่โกดังเลยนั่นน่ะ โอ้โห อ่ะ